ซงจุงกิเฉลย หากวินเชนโซและกัปตันยูชีจินต้องต่อสู้กันใครจะชนะ หัวข้อที่แฟนๆ เคยถกเถียงกันมาได้สักพักแล้ว ซงจุงกิและต้นสังกัดของเขาได้ปล่อยคลิปสนุกๆ ให้แฟนๆ ได้ชมกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ ผ่าน YouTube ช่อง History DNC และในวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมา ซงจุงกิก็กลับมาพบกับแฟนๆ ตามปกติ ในหัวข้อสงครามระหว่างตัวละครที่โด่งดังของเขา โดยในคำถามแรกทีมงานได้ถามซงจุงกิว่า ในบรรดาตัวละครของคุณ ใครรวยที่สุด ซงจุงกิตอบว่าวินเชนโซครับ วินเชนโซรวยที่สุด เพราะหลังจากเขาแบ่งทองคำให้คนอื่นแล้ว เขายังเหลือทองคำอีก 0.7 ตัน คำถามที่ 2 ใครสู้เก่งที่สุด ซงจุงกิเลือกอยู่นานระหว่างกัปตันยูชีจินกับวินเชนโซ แต่ในที่สุดเขาก็เลือกตอบเป็นวินเชนโซ เพราะวินเชนโซเจ้าเล่ห์กว่านั่นเอง จากนั้นทีมงานก็ถามอีกหลายคำถามเช่น ตัวละครไหนเป็นที่รักของผู้คนมากที่สุด ซงจุงกิตอบว่าหมาป่าชอนซูจากเรื่อง Wolf Boy เนื่องจากเขาไม่เคยเห็นใครที่ไม่ชอบลูกสุนัข และใครสกปรกที่สุด ซงจุงกิตอบว่าเทโฮจากเรื่อง Spec Sweeper เนื่องจากในอวกาศนั้นน้ำหายากมากๆ และแล้วคำถามที่ว่าหากกัปตันยูชีจินและวินเชนโซมาต่อสู้กัน ใครจะชนะ ซงจุงกิผู้ซึ่งรับบทบาททั้งสองก็ได้เฉลยแล้วว่าวินเชนโซเป็นผู้ชนะแน่นอน